ฝายผสมผสานแบบภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นหนึ่งในวิธีการจัดการน้ำโดยชุมชนในภาคเหนือค่ะ สร้างขึ้นเพื่อชะลอน้ำแล้วก็ดักตะกอนบริเวณต้นน้ำ วัสดุที่นำมาใช้ก็เป็นวัสดุที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นมีราคาถูกค่ะ ที่ชุมชนของชาวปกาเกอะญอบ้านแม่ละอุป ตำบลแจ่มหลวง อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ มีการสร้างฝายกว่า สี่ร้อย ตัว และนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ในพื้นที่มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพลากรเป่าไม้ นักข่าวพลเมืองมูลนิธิรักไทยค่ะ
ช่วงเมษาพฤษภาอย่างนี้นะครับ เจอใครก็บอกว่าร้อนกันทุกคนเลยนะครับ ปีนี้ด้วยนะครับ โอ้โห ทั้งร้อนทั้งแล้งกันเลย มีไหมเนี่ยที่ไหนที่มันไม่ร้อนเนี่ย แต่เชื่อไหมครับว่ายังมีชุมชนที่เขารักษาต้นน้ำและป่านี่เขียวตลอดทั้งปี ที่ไหนนั่นแหละครับ ที่นี่ครับ บ้านแม่ละอุป อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ พระตีสาเล่าให้ฟังนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนแถวเนี้ยเขาก็ตัดไม้ขายกันทั้งนั้นแหละนะครับ รวมถึงแกด้วย ตัดขายกันจนป่านี่เกือบหมดนะครับ จนเกิดเหตุการณ์หนึ่งนั่นคือน้ำแล้ง ตอนนั้นนี่เดือดร้อนกันไปทั่วเลยนะครับ ขณะที่ว่าชาวบ้านเนี่ยทะเลาะกันจนจะเอาปืนมายิงกันเพราะแย่งน้ำกันใช้กันเลยทีเดียว จนตัวแกกับพรรคพวกนะครับ ก็ไม่ได้แล้วปล่อยไปอย่างนี้นี่แย่แน่เลยบ้านเรา ก็เลยรวมกลุ่มกันนะครับ ขันมาจัดการทรัพยากรธรรมชาติ ของตัวเองนะครับ แล้วก็มีการสร้างกฎระเบียบ แล้วก็ฟื้นฟูป่าขึ้นมาจนมีน้ำ และสิ่งหนึ่งที่เขาได้ใช้นะครับ นั่นก็คือการสร้างฝายนี่เอง
คืออันนี้ว่าเรียกว่าไฟภูมิปัญญา ขอตั้งแต่โบราณสมัยก่อนเนี่ยเรา ไม่ใช้นักวิชาการ เราใช้ไม้ไผ่เนี่ยไม้ไผ่ในพื้นที่อย่างเนี้ย <coughs> เราผ่าผ่าผ่าแล้วเสียหัว แล้วตอกเข้าลงในดี แต่แล้วแล้วเราเราเอาไม้ อีกอย่างหนึ่งขู่ไว้อะ แต่เราใส่เข้าในดีแล้วมันเผื่อว่ามัน พวกกาตะกอนอะสมมติว่าตะกอน อยู่ข้างบนลงมาถือเธอเนี่ย ก็ขี้ดีขี้ไซอะไรพวกเนี้ยก็จะลงข้างล่างเนี่ยมัน ลงมาได้ละ ขอขอกี่ไม้ ใบไม้อะไรพวกเนี้ยเมื่อก็มาดัดมาดัดตะกอน ก็มาจุดเดียวเนี่ยมาใช้เราใช้ไม่ได้เราต้องใช้เยอะเหมือนกัน ก็ใช้มันโอเป็ดหลายสี่ตัว ก็ข้างล่างเนี่ยมีมีหลายตัวอยู่เดี๋ยวนี้น้ำมา มาเยอะเลย น้ำมาดีก็อันนี้มามาจากภูมิปัญญา แต่อีกอย่างหนึ่งมันมีสามอย่าง ไฟสับสับช้าเนี่ยมันมีสามอย่างที่เราใช้ว่าเรียกว่าไฟผสมผสาน
ผมคิดว่าจริงๆแล้วชุมชนเองเนี่ยเขาก็มีศักยภาพในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของตัวเองนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของน้ำ แถมยังเป็นการจัดการน้ำขนาดเล็กนะครับ ที่ไม่ได้ต้องใช้งบประมาณอะไรมากมายเลย มีตัวอย่างความสำเร็จให้เราเห็นมากมายเต็มไปหมดนะครับ หลายๆชุมชน ทางนี้ก็คงขึ้นอยู่กับสภาพของพื้นที่ด้วยนะครับ ว่าแต่ละพื้นที่จะเหมาะสมกับการจัดการน้ำแบบไหน
เราฟื้นฟูน้ำฟื้นฟูป่าอย่างนี้ ก็ถือว่า ก็เราใช้ประโยชน์ กันน้ำอ่ะ ไม่มันหลายอย่าง ถ้าในป่าต้นน้ำอ่ะหลายอย่างจะฟื้นจะฟื้นขึ้น อ่าต้นไม้ต่างๆเนี่ยอย่าตอบสางเนี่ย มาออกเฉพาะต้นน้ำอ่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าจะออกทุกพื้นที่ไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะมันจะออกต้นน้ำที่มันชุ่มชื้นอ่าบางพื้นที่มันมีเยอะ แต่ว่าพื้นที่ของเราเนี่ยมันมีเฉพาะต้นน้ำอ่ะ
เนี่ยครับบ้านแม่ละอุบอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่
ฝายตามภูมิปัญญาของชาวปกาเกอะญอที่บ้านแม่ละอุปทำให้เห็นว่าเราสามารถปรับตัวเข้ากับธรรมชาติที่เปลี่ยนไปได้ โดยที่ยังคงความเป็นวิถีชุมชนเอาไว้ค่ะ และนั่นทำให้คนที่นั่นสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับป่าไม้ต้นน้ำได้อย่างยั่งยืน คุณผู้ชมสามารถสื่อสารเรื่องราวในชุมชนแบบนี้มาที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณค่ะ